ลูกศิษย์ไปหาท่าน
โอ้โหตัวเบลเลอร์
ว่าไง
ตัวแค่
เจ้านั่ง
ตัวคล้ายๆท่านชายนะ
เจ้ายืน
แต่ไม่มีใครกล้ากับท่านชายหรอก
มองว่าข้า
โอ้โห คือใหญ่มาก
เจ้า ไม่รู้ว่าข้าไม่ได้เจ้ารู้ไว้ เจ้าแค่ลูกศิษย์ธรรมดา เอาวุธมา
อุ้ย
ไป
คือแต่ละ
ครับ
คนเนี่ยตัวเท่าท่านชายกันหมดเลยนะ
ตอนนี้ คือ
คือ
ผู้ที่มีวิชาอาคมแกร่งกล้า
ใจคน มา
ครับผม
ใจนี่มาข้าเจ้าอยู่ข้าไม่ได้ ก่อนเจ้าจะรู้ถึงข้าข้าไม่เจ้าทำ
ครับผม
ข้าจะไปกัน
เดี๋ยวผมตั้งกล้องกัน
เจ้ามา
แล้วตกลงเจ้าจะพาพวกเราไปอยู่กับเจ้าหรือไม่
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาของเจ้าทั้งสอง
ครับผม
ก็ครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องวินคนเล่นกับผีนะทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เดินทางมา ที่ประเทศ ใกล้ๆพม่านะใกล้เคียงนะแต่ยังไม่ถึงนะผมเนี่ยได้เดินทางมาเป็นเพื่อนท่านชายนะเพื่อท่านชายเนี่ยจะมานะ ก็คือ ท่านชายเนี่ยก็อยากจะพาคนอื่นมานะแต่พอดีว่าทีเนี้ยไม่มีใครอยู่บ้านเลยท่านชายก็เลยพาผมมานะท่านชายก็จะมาแค่จะมาชวนท่านชายจะมาชวนใครนะท่านชาย
ข้ามาชวนไอ้หมอพี่
อ๋อ
ที่ข้าเผชิญหน้ากับมันตั้งแต่ก่อนครั้งก่อนเลย
อ๋อท่านชายจะมาชวนหมอผีที่เคยปะทะกันนะ
ใช่ข้ามาชวนมัน
เพราะทีเนี้ยผมก็ได้มาเป็นเพื่อนท่านชายนะเพราะไม่มีใครอยู่บ้านเลย
ข้าเกรงว่ามันคงอยู่ข้างหน้านี่แหละ
อ๋อได้เดี๋ยวงั้นถ้าเป็นไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยนะครับผมก็ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะ
ทำเลย
ตอนนี้ผมก็ได้ท่านชายนำทางไปนะ ตรงนี้ที่มันคุ้นมากอะมันเคยมายังไงไม่รู้ทุกคน ที่มันคุ้นจริง เหมือนเราไม่ได้มานานแล้วด้วยอ่ะ แต่ที่มันคุ้นมากทุกคน สถานที่มันคุ้นๆอ่ะเหมือนเคยมายังไงไม่รู้อะ ท่านเหมือนผมเคยมายังไงไม่รู้อะสถานที่ ผมเคยมาแล้วครับ
ใช่
งั้น ท่านนำทางไปเลยครับ ดูดู บรรยากาศตอนนี้ก็ ไม่ร้อนมากนะทุกคนนะ ก็คือบรรยากาศพอดี เดินสนุกนะ คือมันไม่ร้อน คือ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอครับ
นี่เอง
ใช่แล้วครับโอ้ยทุกคนถึงแล้ว ตรงนี้เหมือนผมเคยมายังไงไม่รู้ทุกคน ทางมันจะรกนิดนึง ท่านครับทางนี้ไหมครับ
ทางเฉยทางเฉย
ดูมุงดูไม้ดูต้นใหญ่มาก เราก็เดินทางมาได้นานอยู่แล้วนะทุก คลิปนี้ผมก็จะพูดน้อยลงนะคุณผู้ชม ดูต้นไม้ด้วย สวยงามมาก ไม่ใช่เลย โอ้โหต้นไม้
ว่าคงอยู่ข้างล่างนี่แหละ
ครับครับครับ อยู่ข้างล่างนี่ใช่ไหมท่านครับทางนี้ ทางนี้ผมรู้สึกก็มาได้นะครับ โอเคครับ เนี่ยผมลองมาทางนี้นะ เหมือนไม่ได้มานานแล้วมันเปลี่ยนนะครับทุกคน คือทาง มันจะรกขึ้นหญ้ามันขึ้นสูงนะ ขออนุญาตหาทางก่อนนะพี่ อ๋อท่านทางอยู่นี่ครับ อ๋อตรงนี้เองทุกคนผมจำได้ละ ตรงเนี้ยทุกคนที่เราเคยมานะ ผมเคยมาแล้วมาเจอคล้ายๆหมอผีอ่ะ นู่นนะท่านกำลังมานะ ไอ้หมอผีตัวนั้นอะ อ๋อผมจำได้แล้วทุกคน ท่านใช่ตรงนี้ไหมครับท่าน
ใช่นี่แหละ
อืม เดี๋ยว
เห็นมันแล้ว
ไหนครับท่าน
นี่ไง
อ๋อนั่นใช่ไหม โอ้ดู
เจ้าเห็นหรือไม่
เห็น อ๋อ
ดูสิพวกมันทำอะไรกันอยู่
ไม่รู้เหมือนกัน
ตามเจ้าเข้ามาเลย
ว้าน้ำแรงมากเลย โอ้ยสวยมากนะสถานที่จับได้แล้ว โอ้ย เฮ้ย อะไรวะหัวเข้า เมื่อเช้าผมเจอคล้ายๆมี คน คล้ายๆสองคนนะครับท่าน
พ่อเจ้ารู้สึกยังไง
อืม โอ้ฝนตกแล้วทุกคน อ๋อ นู่นนะ ไปเลยไปกันเลย let's go ทุกคน เริ่มก็เสียวนะ โอ้น้ำค่อนข้างที่จะแรงมากด้วย ถ้าไม่ใช่ท่านชายนี่ผมไม่มาเลยครับ ทางแบบนี้เลย คือน้ำแรงมาก แรงเอาเรื่องเลยนะทุกคนนะ โอ้ย โอ้ยจนจะรอบ ผมขอไปยืนนู้นแล้วกัน
เจ้าอยู่หลังข้า
ครับครับ ท่านชาย
เฮ้ย พวกเจ้านี่กี่ข้าเลย
เอ็งมาอีกแล้วเหรอ
แป๊บนึงครับอ๋อ
เจ้าผม เจ้าทำอะไรอยู่
พวกผมทั้งสองคนเนี่ยกำลังนั่งทำสมาธิอยู่นั่งจำศีลอยู่ ห
งั้นเลย
ลังจากที่เจ้ามาทำร้ายพวกข้าสองคนข้าก็เฝ้ารอเจ้ามาต้องนานแล้ว
พวกเจ้าทั้งสองอยู่มาให้ดีกันเลย
พวกข้าก็จำศีลกันอยู่เพื่อทำพิธี
เป็นยังไง
พวกข้าทั้งสองคนก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ข้ารอเจ้ามาต้องนานแล้วเนี่ย
งั้นก็ดีแล้ว
ข้าอยากจะเป็นลูกศิษย์ของเจ้าเพราะวิชาอาคมของเจ้ามันแกร่งกล้าเหลือเกิน นับตั้งแต่วันนั้นที่เจ้ามา ตามหาท่านหญิงเพชรแล้วมาเจอข้ากับลูกศิษย์ข้า รู้สึกว่า เจ้ามาเล่นงานลูกศิษย์ข้าลูกศิษย์ข้าบาดเจ็บเหลือเกิน
คือน่ากลัวมากนะแต่ละคน
เอ้ย
ผิวเผินนี่ดำเมี่ยม
ข้าเลยหวังดีที่อยากจะขอมาเป็นลูกศิษย์ของเจ้าได้หรือเปล่า
เจ้าอันเลย
ใช่
คือตัวนั้นน่าจะเป็น
รับหรือเปล่า
เจ้าไม่ต้องพูดมากหรอก
แล้วเจ้าคือใคร
ข้าต้องใช้เวลา
อ๋อ
อย่า เชื่อฟังอาจารย์นี่
เพราะข้ามีอะไรบางอย่างที่เจ้าต้องทำ
ครับผม
อ๋อนี่ อันนี้คือที่ท่านที่เคยมาเล่นงานใช่ไหมครับท่าน
ใช่ของกูนี่แหละ
อ๋อ
ที่เมื่อก่อนเคยลอง เดียวกับข้าแล้วปะทะกันเล็กน้อย แต่ข้าไม่คิดว่าจะมาถึงขนาดนี้
ท่านเชื่อใจมันได้ไหมท่าน
ข้าอยู่สองตัวนี่หว่า
เราทั้งสองคนเนี่ยอยากจะขอเป็นลูกศิษย์ของเจ้าได้หรือไม่
เขาไม่ใช่ไปรู้สิข้ามีอะไรจะให้เจ้าทำ
เจ้าอยากให้พวกข้าทำอะไรกันหรือ
ลุง เป็นตะลุงอยู่นั่น
อ๋อตาลุงคนที่
ท่านลุงคนไหนครับ
นั่นเจ้าก็รู้เอง วันนี้มันทำร้ายข้ามันฆ่า
คือตาลุงคนนั้นมีวิชาเก่งกล้ามากครับ
เพราะหลังจากที่เจ้ามาทำร้ายพวกผมเนี่ยผมกับลูกศิษย์ผมเนี่ย ก็เลยนั่งจำศีลอยู่มานานพอประมาณตอนนี้ข้าก็เลยมีวิชาพอติดตัวนิดหน่อยแต่ข้าก็อยากจะศึกษาวิชาเพิ่มเติมข้าก็อยากจะเป็นลูกศิษย์ของเจ้าถ้าถึงเวลาข้าอยากจะลองดีกับข้าอยากจะลองกับไอ้ตาลุงนั่นอยู่เหลือเกิน
ผมคล้ายๆมีคนแอบมองผมอยู่
แต่พวกนี้ล่ะ
ไอ้นี่เป็นลูกศิษย์ของข้า
ตลอดเวลาเลย ทุกคน
นั่นดิ
ใช่
นั่นมาหาข้าหน่อย
ไปลูกศิษย์ไปหาท่าน
โอ้โหตัวเบลเลอร์
ไม่
ตัวแค่
เจ้านั่น
ตัวคล้ายๆท่านชายนะ
เจ้ายืน
แต่ไม่มีใครกล้ากับท่านชายหรอก
มองมาข้า
โอ้โห คือใหญ่มาก
เจ้า ยืนดูว่าข้าไม่ได้เจ้าดูไว้ เจ้าแค่รู้สึกธรรมดา เอาไว้เจ้ามา
อุ้ย
ไป
คือแต่ละ
ครับอาจารย์นี้
คนเนี่ยตัวเท่าท่านชายกันหมดเลยนะ
มันคือ
คือ
ผู้ที่มีวิชาอาคมแต่งกล้า
ใจคน มา
ครับผม
ใจนี่มาข้าเจ้าอยู่ข้าไม่ได้ ก่อนเจ้าจะมีสิข้าข้ามีเจ้าทำ
ครับผม
ข้าจะทำกัน
เดี๋ยวผมตั้งกล้องกันนะ
เจ้ามา
แล้วผมมา แล้วตกลงเจ้าจะพาพวกเราไปอยู่กับเจ้าหรือไม่
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาของเจ้าทั้งสอง
ครับผม
ถ้าใครดึงเจ้าไปเดี๋ยวข้ามาตามเอง
ได้ครับ
ถ้าใครคนไปใจถึงข้ามาตามล่าเจ้าเอง
ได้เลยครับท่านอาจารย์ ลูกศิษย์ เองรู้ไหมตอนนี้เราต้องนับถือเขาเป็นอาจารย์ของเราแล้วนะ
เจ้าเห็นข้าทำไมพระเจ้าไม่จงมือขึ้น
ยกมือ
เจ้าไม่รู้สึกเหรอ ทำไมพระเจ้าไม่ไหว้ข้าอีก
ยกมือยังไงครับอย่างนี้เหรอครับ เร็วทำตามข้า
พระเจ้าหลับช้าเหลือเกิน
ข้าขอเป็นลูกศิษย์ของเจ้าณตอนนี้ได้เลยไหมครับ
ท่านชายจะรับนะทุกคน
ข้าบอกแล้ว ข้าพเจ้าสองคนรู้สึกข้า มีให้พระเจ้าทำ
ได้เลย
ไปเลย แต่ไม่ใช่ตอนนี้
ท่านครับ
อะไร
ท่านจะพาพวกเขากลับเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่ใช่เวลา
อ๋อ
ขอเรื่องมันคนนี้ก่อนเดี๋ยวข้าจะพาไป
อืม โอเคครับ
แล้ว เจ้าจะให้พวกข้าทั้งสองคนอยู่ในที่ตรงนี้ใช่ไหมครับพวกข้าจะได้ไม่ต้องกลับไปอยู่ที่ในถ้ำลึกของเรา
ข้าจะอยู่นี่สักพัก
ได้เลย
ใหญ่ ถ้าข้าไม่ถึงรู้เจ้าจะถึงขึ้นมา
ถ้าถึงเวลาเจ้าก็มาตามพวกเราทั้งสองคนเดียวพวกเราจะจัดการให้ไอ้ตาแก่นั่นนะ ข้าอยากจะลองดีเหลือเกินข้าอยากจะมาลองวิชากับมันเหลือเกิน
เดี๋ยวถึงเวลาข้าจะมาดูพระเจ้าทั้งสอง
ได้เลย
ไม่ต้องทำของตัวทองหรอก ข้าพูดอะไร
ผมรู้สึกเหมือนมีคนแอบมองผมยังไงไม่รู้ รู้สึกแบบผมไม่ค่อยปลอดภัย
ข้าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ข้าสองคนเอง
เพราะข้ารู้ว่า
มีบริวารอีกหรือเปล่า
ท่านมีวิชาอาคมแก่งกล้าข้าเพื่อจะเรียนวิชานาคราชจากเจ้าเหลือเกิน
น่ากำลังนั้นเลย
ใช่
พระเจ้าดีมาท่านเลย
ข้าก็อยากจะลองสักครั้งวิชานาคราชเป็นยังไงข้าอยากจะลอง
มาเนาะอะไร พระเจ้าไม่ได้แต่ของข้า ข้าคิดว่าพระเจ้ามีได้หรอก
ได้ครับผม
แต่ข้าสอนเจ้าอีกทางเดียวอย่างได้
ได้ครับ
วิชานักราชที่พระเจ้ากล่าวถึง ว่าไม่ใช่ของข้าพระเจ้าไม่สามารถเรียนได้
ครับ
พระเจ้าเป็นแค่หมอผีผู้ชั้นต่ำ แค่พระเจ้าอยู่ข้างกายข้าพระเจ้ามีหมดแล้ว
ได้ครับท่านอาจารย์
ได้ครับอาจารย์
คือวันนี้เนี่ยแค่ ท่านเนี่ยแค่มาเจรจาไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ข้าให้มาคุยต่อรอง
อ๋อแต่ยังไม่พากลับใช่ไหมครับท่าน
เจ้ามานี่สิ
แล้วไหนข้าจะได้เจอตาแก่คนนั้น
มีอะไรครับ
ท่านอาจารย์
ต้องรอดู ท่านชายก่อน ว่าท่านเขาจะพาเราไปตอนไหนเราก็อยากจะลองกับตะแก่นั้นเหลือเกิน
ข้าอยากเจอแล้วเกิน
ข้าคิดว่าพวกเจ้าไม่กลัวมันนะ
ข้าไม่กลัวมันหรอกแม้ว่าข้าจะเจ็บ ข้าก็อยากจะลองจริง
เพราะพวกมันมี วิชาแข่งข้ามันเลี้ยง สัตว์อสูรไว้สองตัว
ครับเลี้ยงอะไรปอบด้วยตัวหนึ่งอ่ะ
หรือว่าผีเด็กคนหนึ่ง ข้าได้อยู่อย่างนั้น
ข้าอยากจะลองเจออยากจะเจอเหลือเกิน
ท่านอาจารย์
ว่า
พวกเราสามคนรวมมือกัน มันอาจจะไม่ไหวกับเราก็ได้
ใช่ใช่
ข้าไม่เอาข้าคิดว่ามันง่ายเกินไป เพราะท่านน้องสั่งข้า อย่าพูดบัง นะพวกมันเลย
ใช่ครับท่านต้องมีสติครับท่าน
เดี๋ยวข้าแน่นอน เพราะข้ายังไงข้าก็สู้พวกมันไม่ได้หรอก ข้าเลยไปขอร้องพระเจ้าให้พระเจ้ามาช่วยข้า
ได้ได้ได้
ได้ครับ
พวกข้าจะช่วยเหลือเจ้าอยู่แล้ว
ใครที่อยาก
ได้
จะเห็น
ถ้าข้าจำเป็นเมื่อไหร่ข้าก็จะไปตาม
หมอผีสองคน
ท่านมาช่วยเหลือเราบ้าง
ไปช่วยท่านพี่มาครับเพื่อไปปราบหมอผี ไม่ใช่หมอผีคือตาแก่ลุงนั้นครับ
เจ้าจะเยี่ยมไร
ใครอยากเห็นมั้งครับเดี๋ยวผม
เราจะทำลูกศิษย์ข้าเลยลูกศิษย์ข้ายังไม่รู้ความ
จะขอให้ ท่านชายนะ ให้พาพวกเขาทั้งสองท่าน
เลย เจ้าอย่าทำเลย
เพื่อ
ท่านก็เคย
ไปปราบเนาะ ทุกคน ก็วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากผมก็ขอเพียง ลาเพียงเท่านี้
มากก็จะ
ก็
จำศีลอยู่หน้าที่ตรงนี้เดี๋ยวข้าจะ
เขาก็น่าจะให้เขาคุยกันก่อนสักพัก ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะสวัสดีค่ะ